ครับไอ้นะครับนี่นะครับ
นี่
มารู้แล้ว
ตัว
โอ้โห ยังใหญ่ครับ ไซโอ ปะ โอ้โหว้าวว้าวว้าว โอ้โหไซส์บิ๊กเลยตัวเนี้ย โอ้ ครับใหญ่กว่าฝาขวดน้ำอีกครับ โอ้สุดยอดสุดยอด ครับบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่บ้านนะครับฝ่ายหลังบ้านนะครับ บรรยากาศ ดีมากครับยามเช้าฝนจะตกครับ เอานะครับ นี่นะครับมาลุ้นกัน ดักปลาไหลครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
อ้าวเรียบร้อย
รอดูช็อตเด็ดครับ
ไม่ติด
ไม่ติดนะครับ เรียบร้อยไปหนึ่งช็อต
เข้าบ้างมีได้บ้างนะครับ
มาลุ้นนะครับ ดักปลาไหล กับขวดพลาสติกครับ เนี่ยวิธีครับ
อ้าว
วิธีนี้นะครับ อย่าไปทำตามเด็ดขาดนะครับ มันไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ผล
มันลุ้นกันครับ
น้ำนะครับ
มันลุ้นกันครับ มันไม่ได้อีกแล้วนะครับ
โอ้
เนี่ยครับไปดูนะครับ
เขาป่าไปเลยนะเนี่ย
ดักปลาไหลกับขวดพลาสติกครับ
เขาป่าเลยนะเขาป่าเลย2 คันเลยนะ
นี่นะครับ
2 คันเลยนะเขาป่า2 คันเลยนะ แห้วครับ
เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับยานะครับ มันจะได้กิ่งไม้อย่างนี้นะครับ
แห้วนะครับแห้ว เอ้ามีแต่แห้วครับโอ้โห
โอ้ช็อตเด็ดมาแล้วครับนี่
ได้มาแล้ว1 แต้ม
หนึ่งแต้มนะครับ นี่ไงล่ะ ปักปลาไหลกับขวดพลาสติกครับ
แต้มครับ1 แต้ม
เพื่อนคนไหนสนใจครับนำไป ลองทำนะครับ เพราะเวลาปลาไหลมันชอบ บิดครับโคตรตัวครับเพราะสายพวกสายเบ็ดเนี่ยมันจะขาดได้ครับถ้าขวดพลาสติกก็มันจะหมุนตามครับ มันจะไม่ทำให้สายเบ็ดเป็นเกลียวนะครับ เนี่ยผลงาน
มันก็หลุดไป สงสัยไว้นานเกิน ตั้งนะ ตั้งไว้
แล้วขวดนี้ไม่มีเหรอ
หนาไม่รู้นะ ไปได้ไหม
โอ้โอ้ มีเบามีเบามาลุ้นกันมาลุ้นกัน
ก็น่าจะมีครับ ดูตรงแล้ว นี่ไงเบ็ดอยู่นี่ไง
เบ็ด
ไม่มีครับ
ฝักวงยาวเฉยๆนั่นเลย
ไม่มีนะครับ มันหลุดครับมันหลุด เก็บไว้นานเกินนี่มันหลุดครับ กินเกือบทุกหลังเลยนะเนี่ย มันหลุดครับ ทุกหลัง กินเกือบทุกหลังนะ
อืม
กินแล้วมันก็หลุด ใช่แล้วคงจะได้ตัวเดียวแล้วโบ้
โอ้โหขวดมันเป็นใช่
ตัวเดียว100 กว่าโลครับ ไม่โทษ ตัวเดียวเสียต้องซอย
หมดแล้ว
นี่ผมไม่น่าจะกินละ ดูแล้วมันน่าจะ ย่อน เด็กเขาเดิน ไปปากนี่ นี่ ผลงานเด็กเขาด้วยนะ โอ้ ตัวไหนก็ติดกระตั้งกันไปได้ ยังไม่หมด โอ้ยนี่ นี่ เขาเริ่มตักมาถึงเอาหนึ่งที่ โอ้ เนี่ยมันลากเป็นลึกเลยนะเนี่ย
เอานะครับ นี่นะครับ
ดูครับมาดู
มาดูขวดน้ำครับโดนลากเข้าไปลึกเลยนะครับ
วางไว้ตรงนี้นะครับเนี่ย
นี่แต่วางนี้
ลากเข้าไปนะ
โอ้นี่ครับเห็นก้นขวดป่ะครับแดงๆเนี่ยครับ มาลุ้นกันนะครับว่า เอา
แน่นมาก
ไม่รู้ติดอะไรฮะ
ไม่รู้ติดอะไรไม่รู้
กำลังงมอยู่ครับงมหาอยู่งมหาอยู่ เป็นไงเจอเปล่าเจอเปล่า
คาดว่ามันน่าจะหลุดไปแล้วครับทุกคน มันหลุดไปแล้ว
หลุดอีกแล้ว
ลากทิ้งไว้นานเกิน
เนื่องจากไม่ได้มาดูเมื่อคืนนะครับ ทิ้งไว้นานเกินนะครับ เอานะครับ ติดแล้วนะครับนี่นะครับ เอา
นี่
มารู้ว่า
เห็นตัวเลยนะ
โอ้โห ยังใหญ่เลยครับ ไซโอ ปะ โอ้โห
ไซส์ครับ
ว้าวว้าวว้าว โอ้ size big เลยตัวเนี้ย โอ้ ถือว่าใหญ่กว่าฝาขวดน้ำอีกครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด
สุดยอด